ความเชื่อของชาวราศีเมษขึ้นหลังตุลาคมเป็นต้นไปนี้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร ที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน สามวัน เจ็ด วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นเป็นแนวโน้มจากดวงดาวนะคะ เป็นช่วงครึ่งหลังตุลาคมของชาวราศีเมษก็จะเกิดขึ้น เนื่องจากดาวมีการโคจรที่เป็นแบบรายเดือน นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีที่เพิ่งจะย้ายก็เป็นมหาอุดในภพเรือนพันธุ ก็คือครอบครัวสินทรัพย์ที่อยู่อาศัยของชาวราศีเมษ ดังนั้นจะมีเรื่องราวใดบ้างไปอัปเดตกันได้เลยค่ะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังนะคะ มีดาวขยับขยายย้ายในส่วนใหญ่ก็เป็นดาวรายเดือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์และดาวพุธดาวอังคาร โดยจะก่อเกิดดาวที่มีกำลังเป็นนิดสองดวงในช่วงนี้นะคะ นิดก็คือกำลังที่ถือว่าไม่ค่อยดีค่ะ กับเรื่องของโหราศาสตร์ก็คือดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ไม่ค่อยจะดีนะคะ ว่าง่ายๆเลย สำหรับเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษค่ะ เนื่องจากดาวประจำตัวโคจรย้าย วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เป็นเกษตรในภพเรือนมรณะ ภพเรือนนี้นะคะ ก็คือความแปรปรวน แปรสภาพเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นทำสิ่งใดอยู่ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจบลงนะคะ การจบวาระการเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือแม้แต่รูปแบบการแปลสภาพเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นอกจากนี้มันก็เป็นเรื่องราวเชิงบวกได้ ก็คือการเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าทางการงาน ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการปรับตัวอยู่เสมอ แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะเนื่องจากดาวประจำตัวมีกำลังเสถียรมั่นคง ส่งผลกับบางท่านนะคะที่เดินทางเป็นประจำ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานทางไกล เกี่ยวข้องกับต่างชาติ หรือว่ามีเหตุจะต้องจัดการจัดแจง เรื่องมรดกพินัยกรรมในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่าความที่เขาอยู่ในภพเรือนของความหมายเหล่านี้ค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่สองนะคะ เป็นช่วงที่ดาวศุกร์อย่างที่บอกนะคะ มีกำลังที่ไม่ค่อยดี โดยดาวศุกร์ของชาวราศีเมษนะคะ ก็เป็นเรื่องของเงิน เรื่องของความรัก เรื่องคู่ครองต่างๆ เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะ เก็บเงินกับความรักก็จะมีลักษณะที่ไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยแข็งแกร่งนักค่ะ เนื่องจากดาวการเงินเข้าสู่ภพเรือนอริแล้วนะคะ แล้วก็จะยังมีกำลังที่ไม่ค่อยดีด้วย ดังนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษค่ะ มีรายจ่ายมาก หรือว่ามีลักษณะการเงินผันผวนเข้าเยอะแยะนะคะ เข้าน้อยออกมากนะคะ เป็นเรื่องที่มีการใช้เงินกับการลงทุนค่ะ หรือแม้แต่ในเรื่องเงินที่รั่วไหลได้ง่ายเป็นพิเศษ ช่วงนี้หากรักใครชอบใครเลี้ยงดูใครเนี่ยนะคะ ก็จะมีการความรักที่รั่วไหลเยอะได้อย่างเช่นเดียวกันค่ะ อันเนื่องมาจากความรักความชอบนะคะ หรือว่าการให้โดยเสน่หา นอกจากนี้หมายถึงคู่ครองมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับในเรื่องของการเงินของเราค่ะ ก็คือมีเหตุต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ หรือใครที่พึ่งพาคู่ครองในช่วงนี้ก็เป็นได้ค่ะที่จะมีเหตุให้พึ่งพาได้น้อยลงค่ะ เหตุการณ์ที่สามค่ะ เป็นเรื่องความเจริญก้าวหน้าเรื่องของความภาคภูมิใจเกียรติยศนะคะ บางอย่างหรือแม้แต่ในเรื่องของการได้รับการสนับสนุน โดยเฉพาะเรื่องสินทรัพย์นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีของชาวเมษนั้นเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ที่ภพเรือนพันธุค่ะดังนั้นเป็นได้ที่ความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นกับในเรื่องของสินทรัพย์นะคะ ได้เกี่ยวข้องกับที่ดินหรือว่าที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น ได้รับมรดก มีโอกาสได้ศึกษาต่อค่ะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา มีจังหวะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทางการงาน หรือว่ามีความสำเร็จ บางอย่างที่เป็นโปรเจกต์โครงการส่วนตัวลับๆนะคะ เรียกว่าข้อนี้เป็นเรื่องราวของความโดดเด่นทางจิตใจค่ะ เรียกว่าบางอย่างมีความสำเร็จได้มีกำลังใจค่ะ หรือสิ่งที่เราทุ่มเททำมาเป็นระยะเวลานาน มีเหตุให้ได้รับความประสบความสำเร็จได้แล้วค่ะ สำหรับในเหตุการณ์ที่สี่นะคะ เป็นความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของผลประโยชน์ และความรักที่นำมาพร้อมๆกันนะคะ ดังนั้นเป็นช่วงที่เรื่องราวการเกิดข้อขัดแย้ง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองจะเกิดขึ้นได้ง่าย เนื่องจากดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนของปัญหาอุปสรรคดังนั้นช่วงนี้เกิดการข้อพิพาทนะคะ เรื่องของการเห็นไม่ตรงกัน ระหว่างหุ้นส่วน หรือว่าเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกับคนอื่น ก็มีปัญหา หรือมีความที่ไม่มั่นคงเกิดขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาจจะหมายถึงการได้เงินก้อนแบบมีเงื่อนไข มาแบบงงๆเหมือนกันนะคะ เช่นเรื่องของเครดิตวงเงินต่างๆ อะไรที่เป็นการก่อหนี้ยืมสิน หรือตัวช่วยลึกลับนะคะ บางอย่างเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนในเรื่องของอาหารการกิน ความรักความสดใส ความสนุกเบิกบาน เมื่อไปที่อยู่ในภพเรือนอรินะคะ ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่ชาวราศีเมษเครียดง่ายนะคะ หรือว่าหงุดหงิดบ่อยค่ะ บางครั้งนี้นะคะ จะต้องระมัดระวังการรับประทานอาหาร เพราะบางทีก็จะมีโรคภัยมาจากเรื่องของอาหารการกิน เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ไม่ค่อยดีนะคะ ชาวเมษจึงจะต้องระมัดระวังด้านหลายด้านค่ะ ห้าค่ะ เป็นในเรื่องของลูกหลานบริวารนะคะ รวมถึงการลงทุน ช่วงนี้เป็นได้ที่มักจะก่อเกิดความที่ไม่แน่นอนนะคะ เนื่องจากดาวอาทิตย์ที่เป็นตัวแทนดังกล่าว โคจรย้าย สิบแปด ตุลาคมและเป็นนิจด้วยนะคะ ก็คือกำลังที่ไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรง ไม่เสถียรนั่นเองค่ะส่งผลในระยะนี้นะคะ เรื่องราวของบุตรหลานบริวารในช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยค่ะ บางทีก็คือเป็นช่วงที่ปิดเทอมด้วยนะคะ หรือว่าเรามีเหตุให้ใกล้ชิดคนต่างวัย ทำให้เหน็ดเหนื่อยปวดหัวค่ะ รายจ่ายมากรับผิดชอบเยอะแยะไปหมดนะคะ เป็นเรื่องของการลงทุน ช่วงนี้อาจจะมีการบุกเบิกริเริ่มสิ่งใหม่ ทำให้ช่วงนี้ควักเงินคิดอ่านอะไรก็เป็นได้ค่ะ ที่จะลงทุนเพื่ออนาคตนะ หวังเรื่องราวการเก็บเกี่ยวผลกำไร ทำให้ในช่วงนี้จังหวะการลงทุนลงแรง และในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนี้นะคะ ชาวเมษต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะในเรื่องของเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ทั้งดาวการเงินและดาวโชคลาภนะคะ ไปมีกำลังน้อย แล้วก็จะมีดาวผันผวนอยู่ในเรื่องของการเงินด้วยดังนั้นนะคะ เป็นช่วงที่เราจะต้องใช้วิจารณญาณ แล้วก็ใช้ความสุดโต่งบ้าบินกับการลงทุน เพราะช่วงนี้ถือว่าดวงดาวหลายมุมนะคะ ทำให้ชาวราศีเมษนั้นคลาดเคลื่อน หรือว่าพลาดเป้าได้ค่ะ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เป็นอยู่ในช่วงระยะหนึ่งจากดาวมาเป็นจังหวะเหล่านี้ พอดิบพอดีเลยค่ะ สำหรับข้อที่หกนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดาวพุธมีปัญหาพอดีนะคะ จะเห็นได้ว่า ยี่สิบสี่ ตุลาคมดาวพุธย้ายค่ะ แล้วก็ สามสิบเอ็ด ก็ย้ายอีกทีหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าพุธเริ่มที่จะวิปริตค่ะ ดาวพุธจะเป็นตัวแทนในเรื่องของการสื่อสาร ดังนั้นเป็นความผันผวนของชาวเมษนะคะ ที่อยู่ในภพเรือนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ เป็นได้ที่หลายสิ่งก็จะล่าช้ารอคอยค่ะ เป็นช่วงที่ความสับสนเชิงข้อมูลข่าวสารมีมาก โดยเฉพาะใครที่ใช้ข่าวสารเชิงการงาน การเงินการลงทุนนะคะ เป็นได้ที่จะมีทั้งข่าวจริงและข่าวหลอกลวงนะคะ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่มีมาหลายด้าน ก็ให้เกิดความสับสนนะคะ ภาพรวมเชิงสังคม ภาพกว้างในประเทศ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราจะต้องลงทะเบียน และก็จะมีปัญหาในเรื่องของการติดขัดค่ะ นอกจากนี้การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆของชาวเมษนะคะ ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ดาวพุธก็จะวิปริตดาวอาทิตย์ก็จะเป็นนิจค่ะ ดังนั้นหลายสิ่งก็จะขลุกขลักนะคะกับเรื่องข้อมูลการติดต่อ ซึ่งเป็นอยู่ในช่วงท้ายๆเดือนค่ะ และปิดท้ายนะคะไปที่เหตุผลเหตุการณ์ที่เจ็ดนะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะ สิ่งที่มักจะมาจากเรื่องของโชคลาภเรื่องของการลงทุนระยะยาว เช่นเรื่องสินทรัพย์เรื่องมรดกเรื่องของเรื่อง ไร่นาส่วนต่างๆนะคะสำหรับดาวพฤหัสบดีชาวเมษนะคะไปมีกำลังแรงอยู่ในภพเรือนพันธุ ดังนั้นส่วนหนึ่งมันก็คือความก้าวหน้าความสำเร็จนะคะจากการได้ข้าวของชิ้นสำคัญชิ้นใหญ่ๆนะคะซึ่งเป็นช่วงที่เรื่องราวบ้านรถที่ดินมีโอกาสมาถึงค่ะนอกจากได้ครอบครองแล้วบางท่านก็ใช้ความสามารถส่วนตัวในการจัดการในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะที่เกี่ยวข้องเชิงสินทรัพย์มรดกได้สำหรับชาวเมษนะคะในระยะนี้ค่ะดาวพฤหัสบดีมีกำลังแรงค่ะเรียกได้ว่าก็จะมาส่งเสริมทั้งความหมายเชิงก้าวหน้านะคะบางครั้งเป็นในเรื่องของบ้านครอบครัวลูกหลานที่เป็นจังหวะการเจริญเติบโตค่ะในขณะเดียวกันมันก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยเช่นกันนะคะที่มีกำลังแรงก็จะมีความรั่วไหลมีปัญหาที่จะต้องแก้ไข เรียกได้ว่ามาควบคู่กันค่ะจะดีมากดีน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ